ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการประเด็นเด็ดอิศรากับพวกเราสองคน
กฤษครับ
โอปอค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นเด็ดสุดสัปดาห์ของสำนักข่าวอิศราที่ว่าด้วยเรื่องโควิดระบาดระลอกใหม่ ซึ่งเรื่องเป็นอย่างไรบ้างครับโอปอ
ค่ะ ก่อนหน้านี้สถานการณ์โควิดในไทยมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง เราจะพบผู้ติดเชื้อก็เพียงจากกลุ่มคนที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ และในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา ต้องบอกว่าไทยเราเจอกับสถานการณ์หลากหลายที่ท้าทายต่อการระบาดระลอกใหม่เป็นอย่างมาก
เรื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ เริ่มตั้งแต่กรณีที่มีผู้ลักลอบเข้าเมืองจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา มาจนถึงกรณีของตลาดกลางกุ้งที่จังหวัดสมุทรสาคร ที่ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดได้ออกมายอมรับว่าเป็นการระบาดระลอกใหม่
เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราได้พบแม่ค้าอายุ หกสิบเจ็ด ปี ที่ตลาดกลางกุ้ง จังหวัดสมุทรสาคร ติดเชื้อโควิด ซึ่งจากการสอบสวนโรคไม่พบประวัติการเดินทางไปต่างประเทศ ทำให้สันนิษฐานในขณะนั้นเชื่อว่าน่าจะมีการติดเชื้อโควิดจากกลุ่มผู้ใช้แรงงานชาวเมียนมา กรณีนี้ทำให้มีผู้ติดเชื้อต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เราพบผู้ติดเชื้ออย่างน้อย สามพัน ราย ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าว แต่ก็มีคนไทยติดด้วย โดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าไปรับอาหารทะเลที่ตลาดแห่งนี้ ก็ได้มีการติดเชื้อไปหลายจังหวัดด้วย ทำให้จังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดแรกที่มีการเพิ่มมาตรการควบคุมโรค ปิดกั้นพื้นที่ และเริ่มตรวจหาเชื้อในเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง
อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงปลายเดือนธันวา คือกรณีที่จังหวัดระยองพบผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อน โดยไม่สามารถระบุสาเหตุได้ เจ้าหน้าที่ต้องทำการสอบสวนโรคอยู่หลายวัน จนพบว่าเป็นการติดเชื้อในบ่อนพนันแห่งหนึ่งในจังหวัด ซึ่งกลุ่มผู้ติดเชื้อกลุ่มนี้จนถึงปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อมากกว่า สี่ร้อย รายด้วยกัน โดยคุณหมอบอกว่าสาเหตุหนึ่งที่เชื้อแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วนั้น เป็นเพราะว่าผู้ที่ติดเชื้อไม่ได้ให้ข้อมูลที่แท้จริงตั้งแต่ต้น จึงไม่ได้รับการกักตัวและเฝ้าระวังอย่างเพียงพอ ส่งผลให้พื้นที่ในเจ็ดอำเภอของจังหวัดระยอง มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา สบคยังพบข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า นอกจากกรณีบ่อนพนันที่ระยองแล้ว ยังพบคนติดโควิดในบ่อนพนันอีกหลายแห่ง เช่น กรณีสถานบันเทิงย่านปิ่นเกล้า หรือกรณีบ่อนไก่ที่อ่างทอง ที่แพร่กระจายเชื้อไปบ่อนไก่อีกสี่จังหวัดด้วยกัน
ซึ่งการระบาดโควิดระลอกใหม่ครั้งนี้ ทำให้สบคตัดสินใจยกระดับควบคุมโรค แต่ที่น่าสนใจก็คือ ครั้งนี้ไม่ได้เป็นการประกาศล็อกดาวน์ แต่ใช้วิธีการแบ่งโซนพื้นที่ เพื่อประกาศพื้นที่ควบคุมสี่สีสี่แบบ ไล่ตั้งแต่พื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง พื้นที่ควบคุมสีส้ม พื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดสีเหลือง และพื้นที่เฝ้าระวังสีเขียว ซึ่งตอนนี้มี ยี่สิบแปด จังหวัดที่ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมโรคสูงสุด หรือพื้นที่สีแดง ที่ต้องดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคขั้นสูงสุด เช่น ปิดสถานศึกษา จำกัดเวลาเปิดปิดสถานประกอบการ ปิดสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นผับ บาร์ สถานบันเทิง รวมถึงหลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่มีคนจำนวนมาก และขอความร่วมมือให้งด หรือชะลอการเดินทางข้ามจังหวัดไปก่อน หากไม่มีความจำเป็นก็ขอให้ work from home หรือทำงานอยู่บ้านจะดีกว่า
อย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบันก็ยังมีการสับสนและการตั้งคำถามกันอยู่ว่าตกลงล็อกดาวน์กับพื้นที่ควบคุมสูงสุดนั้นแตกต่างกันยังไง เป็นความจงใจที่จะหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าล็อกดาวน์เพื่อที่จะไม่ต้องเยียวยาประชาชนหรือเปล่า ล่าสุดนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกสบคก็ยืนยันว่าหากจะเป็นมาตรการที่เรียกว่าล็อกดาวน์จะต้องประกอบไปด้วยการเคอร์ฟิว คือไม่อนุญาตให้ออกนอกเคหสถานในช่วงเวลาที่กำหนด ห้ามเดินทางเข้าออกพื้นที่ซึ่งเป็นมาตรการที่มีความเข้มงวดสูงสุด เหมือนที่เราเคยปฏิบัติกันมาในช่วงกลางปี สองห้าหกสาม ช่วงที่เจอโควิดระบาดจากกรณีสนามมวยลุมพินี
แต่เมื่อวันที่ สี่ มกราคม นายสาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุข โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า ขอบคุณนายกรัฐมนตรี และสบค ที่พิจารณาล็อกดาวน์ ห้า จังหวัด คือ สมุทรสาคร ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ก็ทำให้เกิดความสับสนขึ้นมาอีกครั้งว่า ตกลงแล้วยังใช้คำว่าล็อกดาวน์ หรือใช้คำว่าล็อกดาวน์อีกหรือไม่ กระทั่งการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีก็ได้ยืนยันอีกครั้งว่า กรณีดังกล่าวไม่ใช่ล็อกดาวน์ และเป็นการสื่อสารที่ไม่ตรงกันเท่านั้น ส่วนอนาคตจะล็อกดาวน์หรือไม่ ต้องรอดูสถานการณ์ก่อน เช่นเดียวกับคุณหมอทวีสินก็ย้ำว่า ห้า จังหวัดข้างต้นไม่ใช่ล็อกดาวน์ แต่นายกรัฐมนตรีให้ใช้คำว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ซึ่งจะมีการควบคุมคนเข้าออกพื้นที่เข้มข้นกว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดที่เป็นพื้นที่สีแดงอีก ส่วนนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กรณีนี้ว่าไม่ได้ล็อกดาวน์ แต่แค่เข้มงวดมากกว่าพื้นที่อื่น ซึ่งไม่ถึงกับเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงไม่ถือว่าเป็นการล็อกดาวน์เหมือนกับช่วงต้นปีที่ผ่านมา
โควิดระบาดระลอกใหม่ไม่ได้มีความสับสนระหว่างคำว่าล็อกดาวน์กับพื้นที่ควบคุมสูงสุดเท่านั้น แต่ยังมีอีกเรื่องที่ดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องชวนสับสน นั่นก็คือเรื่องของร้านอาหาร ที่สับสนกันว่าตกลงจะห้ามหรือไม่ห้ามนั่งกินในร้าน เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปช่วงที่ประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุด หากพื้นที่ไหนถูกประกาศเป็นพื้นที่สีแดง ก็จะมีมาตรการควบคุมโรคที่เข้มข้น และให้อำนาจแต่ละจังหวัดพิจารณายกระดับมาตรการเพิ่มเติมตามความเหมาะสม ซึ่งสบคย้ำมาตลอดว่า แต่ละจังหวัดสามารถยกระดับมาตรการให้เข้มข้นขึ้นได้
แต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สี่ มกราคม โฆษกกรุงเทพมหานคร ได้เปิดเผยผลการประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ที่กำลังจะมีคำสั่งห้ามนั่งกินข้าวในร้านอาหารตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรค แต่เวลาไม่กี่ชั่วโมงต่อมา นายกรัฐมนตรีก็ได้บอกว่าได้ยกเลิกคำสั่งดังกล่าวไปแล้ว เพราะภาคเอกชนร้องเรียนมาว่าจะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจ และรับปากว่าจะดำเนินการควบคุมโรคอย่างเข้มข้น พร้อมกำหนดระยะเวลาห้ามนั่งกินที่ร้านใหม่ จากห้ามตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่ม เปลี่ยนเป็นห้ามนั่งตั้งแต่เวลาสามทุ่มเป็นต้นไปแทน
และทั้งหมดนี้ก็คือความสับสนและความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับมาตรการรับมือเชื้อไวรัสโควิดในช่วงการระบาดระลอกใหม่ในขณะนี้ค่ะ
สถานการณ์จากนี้จะเป็นอย่างไร สำนักข่าวอิศรายังคงติดตามข้อมูลมานำเสนออย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นยังขอความร่วมมือจากทุกคนให้อยู่ห่างกันไว้ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ เพื่อช่วยกันยับยั้งโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ หากต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหรือข้อมูลข่าวสารของสำนักข่าวอิศรา สามารถติดตามได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยครับ
และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และรอติดตามพวกเราใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อนบ๊ายบาย
บายบาย